สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนนะครับ
ยินดีต้อนรับ
เอาปูนตรงไหนอันปูนตรงไหน
ชาวอำเภอปราสาทเยอะมาก
เอา เบรกมือเบรกมือ
ดาวดังฝั่งปราสาทนะครับ
มาด
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะ
ู ฮะ
ยินดีต้อนรับสองล้อสายบุญ
รถไถอ่ะ
นะครับ แล้วก่อนกลับช่วยกันลงหินลงลง
ช่างเอว
อย่าเพิ่งกลับนะครับ
โอ้ยเอ้ย ชนเลย <laughs> สาวนุ่นครับสาวนุ่น ถ่ายรูปก่อน อันนี้เอาปูนมาสามสิบถุง
แลบลิ้นด้วย เร็ว เยี่ยมหน่อย ไปไปไหนก็ไปเถอะ
ถอยได้เปล่า
อะไรมาแต่ยากยากเลย
<laughs> เอาบ้านเขาก็ต้องใช้ปูนใช้หินด้วย เลย
ไม่ไม่เรียกลูกพี่อ่ะ ถอยเลยลูกพี่ไม่เรียกอ่ะ
ใช่ อันนี้อันนี้แฟนขับอันนี้แฟนถ่าย เบาได้เบา โอ้เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
มากว่าวางเหยียบคันเร่งไม่เลย
อย่า
เอาไว้ไม่ฝาท้าย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ฮะ เย้ โอ้ย ยังยังยังแฟนแฟนกันเฉยๆ <laughs> เอารออะไรนั่งรออะไรลงปูนดิ ฮะ ลงปูนดิลงปูนดิเร็ว โอ้
น่ารักดีน่ารักเฉพาะใคร อย่า
โดนแซวโดนแซว โอ้ขึ้นแล้วเว้ยคันนี้ คนเยอะครับ
อ่า
แบกปูนแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว
อยู่ไหนเอ่ยรถไถมาดันดินหน่อยครับ เอารถไถออกมาดันดินหน่อย เรือสองล้อนะครับ เราชาวอินทรีย์ทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับ
ไปไปไป
นะครับเอามา สอง
ใจเย็นใจเย็น ไป ทางนี้เขาเล่นอะไรกัน อ๋อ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  ฮะ
มายืนข้างน้องสิ
อะไร
เฮ้ยไม่ใช่ มายืนข้างลูกสิ
โอ้ยนี่สั่งเสื้อมาเหรอ สีขาวดิ
ใช่
โอ
อะไรขอ้งใครเนี่ย ของนุ่นนี่ รถจำซิ่งของพี่เหรอ ของพี่เหรอ
ใช่
พี่ทำไมนี่
ฮะ อันนี้ใครนี่
อ๋อ อันผู้สาวค่ะ
ปะ ใครนี่ โซโร่ปะ ไหน ไม่ได้พาซื้อดมมาด้วยเหรอ
มาไม่รู้อยู่ไหนนี่เอารถไปจอด
โอ้ย
รถเยอะมากเลยวันนี้เนาะ
ร้อยกว่าคัน
เนาะมอไซค์ก็เยอะ
ใช่
ไม่มีที่นั่งไม่มีที่ยืนกันเลยค่ะ วันนี้ เขาสร้างตรงนี้เหรอพี่
ฮะ
เขาสร้างที่ใหม่ใช่ไหม
ใช่สร้างใหม่เลย มา ลงปูนลงปูน
พี่วุฒิไปแบกปูนลงหน่อย
เย่
เอา
สามสิบถุงเอง มาลงมาแบกปูน <laughs> ใครขับมาคนนั้นก็แบกลงนะ
นนท์ขับมา
เอา เปิดฝาข้างเลย เดี๋ยวเสียใหญ่แบกคนเดียวนะงานนี้ นี่ครับทีมงานสายแบกมาอยู่นี่หมดแล้วไป
โอ้ลิงขับรถไถแล้ว
ช่วยกันครับอันนี้ทีมงาน มอเตอร์ไซค์
ตามตามไปดูลิงด้วยลิงขับรถไถเลย
ช่วยกันคนละไม้คนละมือนะ สามสิบถุง
ตอนนี้น้องนนท์เอาปูนมาช่วยสามสิบถุงนะครับ
น้ำอะไรอ่ะ
ต้นน้ำ ต้นน้ำอะไรนะอะไรมาบ้าง
พวกน้ำข้าวน้ำแล้วของใช้พวกติดเตียง
ผมมาทำบุญ
เอาทำไมต้องใส่เสื้อมีหมวกเหมือนกันด้วยอ่ะ
เสื้อคู่ไง
โอ้ ไหนไหนดูหน่อยสิ โอ้ยสีขาวเหมือนกันเลย
ก็หนูไปเสื้อคู่ไงเสื้อคู่เนี่ยเห็นไหม เสื้อคู่อย่างนี้ใช่ไหม
รถไฟ
คนละไม้คนละมือครับ ได้บุญกันทุกคนนะ นี่ครับ เราอาจจะไม่ได้อะไรมาแต่ว่าเรามาช่วยแบกนะครับนี่
แล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยกันลงอิฐลงบล็อกลงปูนกันในสวนยาง
สุดยอดมาก สุดยอดครับสุดยอด ต้องปรบมือให้เลยเนี่ย
รถมีส่วนตัว
งานนี้นี่ราบรื่นมากครับ
เป็นตัวเบา
เพราะว่าทุกคนช่วยกัน
ไลฟ์สดนะครับขอร้องนะครับบิณฑบาตห้ามไลฟ์สดเดี๋ยวหลวงพี่จะบิณฑบาตปัจจัย มาช่วยกันสร้างบ้าน คนละเล็กคนละน้อย
กลับบ้านกวนด้วยมั้งกับพี่หมอมีงาน
คนละน้อยคนละสิบ
เดี๋ยวดูก่อน
กว่างานเผาบาน
วันนี้เอาอะไรมาสาวนุ่น ฮะ
น้ำข้าวสารอะไรเงี้ย
น้ำ ข้าวสารอาหารแห้ง
ช่วยมาเป็นปี
เอาหมดแล้วหมดแล้ว สามสิบถุงนี่ก็เยอะเหมือนกันนะนี่ ไป ไปหาที่จอดเอารถอ่ะ ไปเราไปดูฝั่งโน้นกัน ยังไม่หมดครับรถดินยังเหลือเยอะเลย ต่อไปก็เอารถไปเก็บนะครับไปจอดก่อน โอ้ งานนี้ยิ่งใหญ่
รวมเสียงจากรถแห่
อะไร นู่นไปจอดลาดยางนู่น
จอดนู่นเลย
สี่เลนนู่น
เต็มเลย เดี๋ยวใช่จะเดินมาไกล
เออ
แล้วจะไปยังไงนี่
นี่เข้าไปเลยนี่
สื่อระบบขออนุญาตครับผมมาท่านใดที่ไลฟ์สดครับผมกรุณาครับผมอ่ะไลฟ์ไปทางหกล้อทางนั้นเนาะอ่ะทางรถแห่ทางนี้ก็ผมขออนุญาตครับผมมางดไลฟ์สดกันแล้วกันครับผม
เนี่ย ทางนี้นะ เข้าไปเลย
มอเตอร์ไซค์เข้ามาจอดด้านในนี้นะครับ
ไม่มีที่จอดแล้วเหรอ
นะ ซี ทุกท่าน นะเข้ามาจอดด้านในด้านใน
อยากเต้นรถแห่อยากเต้นรถแห่แล้วเหรอ
เข้ามาชิดในเลยครับเบาะสามนั่งสามเบาะสามนั่งสี่นะฮะ
เสียเลิฟเหรอ เสียเลิฟอยากเต้นรถแห่แล้ว
ชิดในเลยนะครับ
มามามาโอ้โหที่จอดเริ่มเต็มครับ ไปไป รถน่าจะเริ่มจะหมดแล้วแหละนะครับ จะหมดยังรถจะหมดยัง
มูน้อยยังเข้ามาไม่ได้เลย
ฮะ
มูน้อยยังเข้ามาไม่ได้เลย
โอ้ทำทางทำทาง เอาเสียสละต้นยางออกเลยครับนั่น เจ้า โอ้ราดทำทางเลยเหรอ อยู่ไม่นิ่งครับช่างเอียวนี่ รถไม่แรงก็ทำให้แรงได้ครับ เออ โอ้โหโอ้โหเย้ <laughs> ก็ขับลงมาเลย โหดมากโหดมากเลย รถกระบะก็มานะครับแบก อิฐบล็อกมา เลยเลยอันนี้อะไรปูน ไม่ใช่แต่รถดำนะครับรถกระบะก็มานะครับ รถมอเตอร์ไซค์ก็มา โอ้คันนี้ไม่ได้เจอนานเลยเฮ้ยเกือบโอ้โดนแล้ว โอ้ <laughs> หนีไม่ทันเว้ย โอ้ยโดนเต็มเต็มเลย เอากระเด้ากระเด้ากระเด้า โดนเต็มเต็ม ส่งหน่อยส่งหน่อย โอ้รถขายสติกเกอร์ โอ้แรง ยกล้อหน่อย ว่านี่ระปือดิ ขับเป็นหรือเปล่า
ไม่เป็นที่มามันเยอะ
สายเยอะพอสมควรแต่หินน้อยครับหิน หินมาน้อยมาก เออใส่เข้าไป โอ้ พังพังพัง คันนี้อะไร บล็อกเหรอ เสียโบ๊ท โอ้จัดมากี่ก้อนนี่ อ๋อพอพอ บด เขาให้เองลงคนเดียวนะ
โอ้ลงคนเดียวยกน้ำแค่นั้นเลย
<laughs> เออ
โอ้สายน้ำขาดเลย
ต้องเปิดท้ายครับ หมดยังเนาะ น่าจะเกือบหมดแล้วครับ ลงบล็อกลงบล็อก อ่ะ ดำดำซิ่งไม่ได้เอารถมาป่ะ
บ่ได้เอามา มารถกระบะครับที่นี่
มารถกระบะ
เดี๋ยวงานงานผมใช้กันยังจะเอาไป
โอ้ เอา นี่ครับคนลงเยอะแยะ เมมล้อหลุด เอ้า โอ้ ไปไปลงบล็อก นี่พนักงานลงบล็อก
ลงบล็อกจะไปไทยบล็อก ได้
ฮะ ช่องอะไร
จำไม่ได้
หนู โอ้ คลิปนี้บ๊ายบายก่อนสวัสดีครับ